ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เป็นวัน อังคารครับที่2กรกฎาคม2567นะครับ ก็มาดูเจ้า TFR ของน้องเต้าหู้นะครับก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ครับ เหลือรอน้องเต้าหู้มารับครับก็เสร็จแล้วครับใส่หลังคาได้แล้วครับเป็นที่เรียบร้อย นี้ก็รอน้องเต้าหู้มารับแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ นี่นะครับ ก็ ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่น้องเต้าหู้มาทำสีใหม่นะครับ กับเจ้า TFR คันนี้นะครับ นี่นะครับก็เรียบเป็นอันที่ว่าเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่ได้ทำคลิประหว่างการทำมาเป็นระยะระยะนะครับ ก็เปลี่ยนไฟหน้าไฟ เลี้ยว เปลี่ยนใหม่นะครับ กระจังหน้ายังไม่ได้ใส่นะครับ เนี่ย ฝั่งซ้ายครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอน้องเต้าหู้มารับรถครับรอส่งงานครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับ น้องเต้าหู้เป็นคนสั่งมานะครับเขาสั่งเข้ามาเองนะครับไฟท้าย นี่นะครับ ไฟท้าย น้องเต้าหู้ก็สั่งมาเองครับ ซ้ายขวา ไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดครับ สั่งมาจากใน Lazada อะไรนี่แหละครับ ก็โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับกับเจ้า TFR น้องเต้าหู้ที่มาทำสีใหม่ทั้งคันนะครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตคลิปให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ปะปนกันไปครับผมเกี่ยวกับอุบัติเหตุบ้างหรือ การไปส่งร่างผู้เสียชีวิตบ้างอะไรบ้างก็ปนๆกันไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับตอนนี้ 1,296 คนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ